สวัสดีครับวันนี้เราได้ไปลอง ตัวขาจับของเจ้า Motowolf มาแล้วนะฮะตัวการสั่นสะเทือนนะฮะ อันนี้คือจะออกตัวก่อนนะเพราะว่าโทรศัพท์ตัวนี้คือเราลอง test ในระยะประมาณ2กิโลนะฮะประมาณเกือบ2กิโลแล้วก็ เราสังเกตได้ในตัวกล้องหน้าของเขาเนี่ยนิ่งนิ่งมากนะฮะนิ่ง
ถ่ายสองไปดิ
แล้วก็ไอตัวกล้องหลังเนี่ยไอตัวโทรศัพท์ของเราเนี่ยไม่มีตัวกันสั่นสะเทือนนะเลนส์กันสั่นสะเทือนนะฮะแต่ไอตัวที่จับมือถือเนี่ยของ Motowolf เนี่ยคือเขามีตัวกันสั่นสะเทือนมันก็เสียไปได้นิดนึงนะครับมันก็ไปเจอถนนไม่ดีมันก็จะสั่นสะเทือนถ้าเจอถนนดีๆหน่อยมันก็จะนิ่งนิ่งขึ้นนะฮะ แล้วก็ตัวสั่นสะเทือนเนี่ยถือว่าโอเคนะครับเพราะว่า กล้องของเราไม่มีตัวเซนไอตัว เลนส์กล้องเนี่ยไม่มีตัวกันสั่นสะเทือนมันก็ถือว่า ภาพที่ได้มาจากกล้องหลังก็ถือว่าโอเคนะฮะเห็น ชัดเวลาเรามัน เขาเรียกว่าจอดนิ่งๆเนี่ยมันไม่สั่นเลยนะฮะถือว่าโอเคนะ ลองดูในคลิปดูฮะถ้าเกิดใครมีรีวิวหรืออะไรก็ลองมา ให้ดูได้นะฮะลองคอมเมนต์แนะนำกันได้นะฮะว่ามันเป็นยังไงนะฮะตรงนี้ที่คือลองมาจากการใช้จริงนะในระยะสั้นๆนะ ปึ๊บ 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 เดี๋ยวเราเชียร์แบบ ทุกท่วงท่าให้เราวิ่งแล้ว ปิดก่อนตัวนี้ ยังไม่เอาเข้ามาปึ๊บไปรับเด็กก่อน ทางที่หน้าบ้านนี่ก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อนะฮะ เป็นหลุมเป็นบ่อค่อนข้างเยอะ ดูการสั่นสะเทือนของหน้าจอ อย่าง แค่ กี่คนนะฮะเราใช้ความเร็ว 40-50พอ ถ้าเป็นกันเป็นร้อยนะฮะ มันจะเบรกเอาไม่อยู่ เสร็จกี่คน รถที่ความ